อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ ทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกายฆ่าฟันกันตายไปหลายคน นะได้ปะ ให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลย จบแล้ว ตายแล้ว ผม
ไม่มีปืน
เมื่อกี้ผมปั่นๆนะฮะเอาจริงอะเอาจริงอะ โอ
แบงค์ช่วยด้วยไม่มีปืน
้แม่คุณคนสวย
เพื่อนผมยังไม่ได้ปืนเลย
ทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้า ติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันหรือไร โอ้ช่างงามเกินจริง ไม่มีที่ติงเหนือยิ่งทุกสิ่งที่พบเจอมา ชื่อที่ใช้จำได้ขึ้นใจคือวารัญญา วอนเทพเทวดาพาน้องนวลนางนั้นมาใกล้ผม มาใกล้กันนะครับผม